สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นพี่น้องเนาะเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผมเนาะเอาเข้าเต็มเต็มพี่น้อง3ตัวโต๊ดเลยพี่น้องเด้อ ปู่สายเหนือพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็58ลาง งวดนี้3ตัวพี่น้อง แต่ว่า3ตัวสลับเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นจังไดคือกันโชคมานกันบ่พี่น้องเนาะใครที่ติดตามปู่สายเหนือ ปล่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะงวดวันที่16ตุลาพร้อมปล่อยครับผมเนาะเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
โอ้แขนคักตั้งแต่ต้องงวดก็ให้ไว้ อันเดียวคือ89
นะ
ครับ
89งวดก่อนหน้านั้นก็58เนาะ
ครับผม ก่อนงวดก่อนผมก็58แขน
58
งวดที่แล้วก็ ให้มา89ไว้แล้ว
อ่ะ
ว่าปูเพิ่นเอา ปูใหญ่เพิ่นเอาไม้เท่ามาให้
อ่ะ
ก็เลยเอามาใส่อีก
โอ
โอ้บ่มันสิ7บ่ซั่นว่า
้ อ่ะ
ต่อให้อีกคือ897
โอ้
เข้า3ตัวโตด
อื
ไม่สองเท่าสองอันมวยมันที่เป็นหยังคันบ่เป็น77ว่าซั่นปูว่า
ม อ่ะ
นะครับเนาะเข้าตรงๆ77กับ897ครับ FC ครับผมื
อ ม
บาดนี้
77กับ 897 ติ
ฝันจังได๋ก็ปูมันเอาไม้เท่ามาให้ปูนเอามาให้นี่ไหม
ที่ปวดแต่ละเตี้ย
คือปวดคือแม่นคักแม่นแน่แท้
เพิ่นยกไม้กันเท่าให้เบิ่งเพิ่นว่า
อ่ะ
นี่ได้ไม้กันเท่าสองอันแล้วได้เพิ่นว่า
โอ้
ก็เลยว่าโอ้ย มันสิล้มทับตายแล้วอีพ่อว่าซั่น
อ่า
<laughs> เว้าหยอกเพิ่นนะ
อ่าอ่า
ถืออันเดียวก็พอแล้วเหลือบางคนน่ะมันสิไปไสบ่รอดแล้วก็เลยว่า
โอ้นักไม่เท่านี้เตี้ย
โอ้ยเพิ่นก็ยังซี่ขึ้นให้เบิ่งสองอันพี่
เออ
หัวมันคือเพิ่นยานางเนาะ
โอ้
แต่มึงเจ้าก็เขียนตัว
ครับ
เป็น 7 7น่ะ
ครับ โอ้มาเก็บ
<laughs> มันแต่ว่ามันสองอันเนาะ
อ่า
มันเป็นสองอันก็ไปตี77แล้ว
โอ
โอ้้ คือว่าไปขึ้นลอตเตอรี่แล้วเราบอกปู
เฮ้
ขึ้นแล้วแล้ว
คืนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ปาดโถพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้รับเงินเปียๆแล้วพี่น้อง
นับเงินงวดก่อนนี่ก็ 58นับเป๊ะๆงวดนี้ก็77นับเป๊ะๆอีก
อ่า อ่า ปาดโถ
โอ้ มา
ปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องเอ้ย
แข่งแต่ละครับ FC ครับผม
อืม
วันนี้มื้อเจ้าแล่นเข้ามาน่ะเพิ่นบอกว่า
อืม ฮะ
อัน คันอยากได้เลขหั่นให้เขาเอารถนี่รถของเขาหั่นคนละคันน่ะ ผสมกันเอารถเพิ่นว่า
หืม
เฮ้
ปู่เพิ่นเว้า
รถสองคันเนี่ย
เออ
ให้ผสมกันเอา
ให้ผสมกันเนาะ
หวด
โอ้โธ่ผสมกันตั้งไหนเนาะบาดนี่
เออ
จักแล้วบ่รู้คือกันเด้เพิ่นว่าให้ผสมกันเอาเด้อเพิ่นว่า
โอ
อยู่ในหันแล้วหาบอกใหญ่หยังเพิ่นว่าจังซี่
้ อื
โอ
ม้
เพิ่นนั่งอยู่นี่แล้วเพิ่นบอก
อ
เออ
แล้ว
ืม
มันสู้แล้ว
อืม
มีไปบอกเขาเป็นตัวลายเพิ่นว่า
โอ้
อืม
น่ะ รถสองคันน่ะให้เขาผสมเอารถเพิ่นว่า
โอ้มันคือมีหลายเห็นละปูรถสองคัน
อืม
ไม่จักแล้ว
รถสองคันมันมีแปดตัวพอดี
เอาให้เป็ดตัวอยู่ในหันตัว
เออ
มันก็อยู่ในหันตัว เพิ่นว่าให้ผสมเอาเนาะ
เออ โอ
อ่า
้
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันนี่เพิ่นว่าผสมแนวใด
เออ
โอ้เขามาเพิ่นต่ำตึงเลยเป็นบ่ปู
ก็ได้ แม่น
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้อยู่นี่เนาะเพิ่นไปให้เฮ็ดแม่ยามเด้อบัดนี้
โอ
แต่นี้ต่อไป้ไปเอาอยู่พุ่นล่ะ
อืม
งั้นข่อยบอกข่อยก็บอกอีกถ้าไปยามเพิ่นแม่ยามก็สิไปหาแม่ยามจะโทร้หาเพิ่นซะก่อน
โอ ครับผม อืม
เวลาสิมาก็โทรหาเพิ่นอยู่บ่กันอยู่สิไปหาจังซี่นะ
อืม เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เขามานี่เพิ่นว่า
อืม
แต่ตำรวจเท่าไก่นี่เขาว่า
เออ
เพิ่นว่า ปู่ย่าเพิ่นบ่ให้วุ่นวาย
โอ้อืม
เป็นจังซั่น
ครับอืม
เรื่องแม่จำเพิ่น
โอ้ให้แม่จำเป็นผู้บอก อืม
แม่ยามละเป็นผู้บอก
ครับผมอืม อ่าเลขนี่อยู่น้ำแม่ย่ามเรียบร้อยแล้ว
อยู่นำแม่ยามมันแล้ว
โอ้ครับผมื
อ ม
งวดที่แล้วดังเปี้ยงครับ FC ครับผม
อ่า โอ
นะครับเนาะ
้
คันแม่ยามถือก็ถือเบิดบ่เฮือนหล่นน่ะ
เออ
อืม
ว่าถือบ่กลับ
ครับผมซื้อก็บอกครับบัดนี้โอ
เจ็ดนี่ แม่ยาม
้
น่ะ
โอ้ยสิเลขจังได๋
เออ
ซื้อสองตัวซื้อบ่กลับอันนี้แหม
อ่า
เออ
เขาได้ตีงวดที่ผ่านมา
เนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โถ เอาบ่เอามาโซ่เนี่ยเว้ย
เอาครับ FC ผม โซ่บัตรนี่โซ่ให้แล้ว
โอ
ครับ
้
งวดที่ผ่านมาเลยครับเด้อ
อ่า
แห่งว่า
อืม
สามตัวโต๊ด
อ่ะ
สองตัวล่างครับกลับไปกลับมากับที่ถือข้อตรงคนละผู้บางคนนะครับเนาะ
โอ้โถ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  อ่า อ่า ผู้สลับเตี้ย
ครับผมสลับเป็นคือข้อตรงๆคนละ
อ่า
อืม
อันนี้งวดที่ผ่านมาของปู่สายเหนือครับพี่ชีผม
อืม
ฟ้าเอามาทันตัว
น่ะ
อืม
โอ
ก็แน่นอนแล้วกัน
้
เพราะว่า FC กับบ่ใครเบิ่งหลายดิ
อ่า
FC กับสิบ่ใครเห็นดอก
ก็เลยบ่เห็นเตี้ยบ่พากันเบิ่งเตี้ย
ก็เลยบ่เห็น บ่พากันเบิ่ง นี่ละมองไหนสิออกมองไหนสิแม่นบ่พากันเบิ่งดอก
อ่า อ่า
ไปแห่เบิ่งแต่ มองมันสิบ่ออก
เออ อ่า โอ้8 9 7 3ตัวสลับเตี้ย
แม่น
แม่น
อืม
โอ้
สลับไปสลับเพราะว่าที่แรกคนให้ไว้89เด้
อ่า
89นี่คนที่เห็นหลายอยู่
อ่า
แต่บัดนี้ปู่ว่าเพิ่นได้อันไม้กันเท่ามาให้อันนึงที่แรกขนาด
อ่า อื
เพิ่นก็ว่า
ม
มันสิบ่897บ่ว่าซั่น
โอ้
อันนี้
อ้าว
แล้วก็ บัดนี้ว่าถือมาอีกอันนึงเป็นสองอัน
อ่า
ก็เลยว่ามี77ซั่นแล้วบาทนี้
อืม
เออ
ไม่เท่าสองอันเตี้ย
เออไม่เท่าสองอันนะอืม
ออกล่างซื้อแหละ
เออออกทั้งได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
อืมอืมเอาครับ FC งวดที่ผ่านมานะครับเด้อเข้า
งวดนี้เพิ่นว่าจะได้กับปูผู้กันนี่เพิ่นว่า16 ตุลาเพิ่นว่าจะได้ปู
เอาเพิ่นก็ยังเว้าอยู่นี่
ฮะ
ยังเว้าให้ฟังเลยเมื่อกี้
เอา
ยังว่ารถสองคันให้เขาผสมเอารถเพิ่นว่า
เอา ให้ผสมเอาเลย
อืม
หัว
<laughs> ผสมเอารถ
อ๋อมันมีอย่างละหาเก้าแล้วตรงกันเนาะหั่น
เออ มีหาเก้าตรงกัน
หาเก้าหาหก
เออหาเก้าหาหกคนแล้วหัวขึ้นหัวลง
เนาะ
มันก็มีเท่านั้นตัว
อืม
อ่า
มันบ่ออกไกลจากตัวเก่ามันดอกนะ
โอ
มันก็อยู่ในหันคือเก่ามันแล้ว
้
ที่ตรงกันก็คือหาเก้าพี่น้อง
ครับอืม
เพราะว่าขั้นหนึ่ง9584
ครับ
อีกขั้นหนึ่ง5096
เออ
นั่นล่ะท้ายอันนั้นล่ะออก YouTube โหลดสองคันนั่นน่ะ
อืม
มีก็มีอยู่นี่บ่มีอยู่นี่ก็บ่ต้องซื้อว่าสิละ
โอ
น่ะ
จบ
้
เพิ่นว่าให้ผสมกันเอาเลยแม่นบ่อยู่หั่น
เออผสมกันเลย สองคันไหนผสมมาเลย
หาเก้า หาเก้าหกนี่บอกปูมันมีตัวเดียวกัน
ก็บ่แจ้งแล้วก็มึงเอาแล้วเนาะ
อืม
แล้วแต่สิผสมประสานเอาแล้วเนาะ
อ้าวปูหลุดออกมาแล้วครับพี่ผมผสมกันอยู่ในหันเอาตัวมันคือกันใส่ว่าท่านว่า
อืม อืม
นะครับเนาะ เอาตัวที่มัน
วันนี้ไกลกันดอกลีกันนะ
อื
อืม
ไอ้นั่นล่ะนั่นล่ะ
ม
นี่ที่มัน586นี่บอก
อ่ะ
อืม
589 586 พี่เจ้
เออเออ
เอามันตรงกันเด้พี่น้อง
เอามันตรงกันเนี่ย
อ่า
อืม
อืม
เอาเลขตรงกันใส่เนาะ
อ่า ตรงคักๆก็คือหาเก้าได้ไป
แมน
เนาะ
อืม
อืม
เอาเป็น596เนาะ
อืม
อืม เม็ดเดียวไปก่อน แล้วค่อยทำมาฟัง
โอ้เรียนเขาว่าเพิ่น สูดเลยติปู
แม่น เพิ่นบ่ให้เอาอยู่นี่ต่อไป
อื
ของศูนย์มันว่าให้เขาผสมมาโลดว่าซั่น
ม
อื
อืม
ม
โอ้โห
ผสมแนวไหนแล้วข่อยก็บ่จักคือกัน
<laughs>
เนาะ
อืม
เรียกแต่พิจารณาเอาหั่นละ
เออ
อืม
ก็สั่งก็ทายเอาคู่ขั้นคู่ขั้นแล้วออกอยู่หั่นละ
อื
โอ
ม้
แม่นาน
ตายทุกขั้นมันก็ลายโพดแล้วแปดตัว
น่า
แปดตัวก็แปดตัว
เออ
บ่
แล้วแต่พอได้สิมากกันเนาะ
เออ
น้องบ่จักว่าตัวไหนเนาะ
เออ
น่า
เอาเบื้องต้นเอาไปก่อนครับพี่สิบุญเลขที่เหมือนกันสองคันนะครับเนาะ
อืม อ่าคล้ายกัน
ค่ายกันเลย บ่ค่ายกันละตรงเป๊ะได้ละ 5995 เอาหัวขึ้นหัวลงก็หา665คือเขา
อืม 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 น่า
นั่นล่ะ
59 9 5 6 6 5 นะครับเนาะเอาตัวตรงกันนี่แหละไปก่อนครับ FC ครับผม
อืม อืม อ่า
มันมีเท่านั้น
อืม
นั่นล่ะมันก็มี
อืม มาพี่น้องเอ้ย นี่แหละตัวตรงกันนี่แหละเอาง่ายๆ
เออมันตรงกันให้ผสมกันอยู่หันแล้วว่าซั่น
อืม
ไปสมกันอยู่หันแล้ว
เออ ก็เอาตัวมันตรงนี่ละมาใส่รถแล้วเนาะ
อืม อืม
ตรงตัวเด็กเอาตัวนั้นละ
อ่า
596ว่ะ
596เนี่ยมันตรงกัน
ตัวมันตรงกันเนาะ
แม่นบ่ล่ะปู
มันคือว่าล่ะปู
มาจากแล้ว <laughs> เบิ่งเอาแต่ผสมกันเนาะ
เออ นี่ว่าปูมักตัวใดพิเศษเนี่ย
อืม อืม
มักตัวใดอยู่ได้หัน
อ่า
พิเศษไปด้วยครับ FC ครับผม
อ่า ตัวมันตรงกันพี่น้อง
เออ
อืม แล้วมีเพิ่มบ่ปูว่ามีตัวใดบ่สิมาแรงบ่
เออ
เห็น ตัวนี้นั่น ไอ้เลข6นี่คันมันเป็น1ก็ได้แต่คันมันเลข1ตัวนี้เนาะ
อืม
มันสิเป็น91ทันทีเลย
โอ้91ที่ปู
ฮะ
มันเป็นเลขล่างเลยดิ
เออ
อันใดก็ปู
91
ฮะ
เนี่ยตัวเดียว
อันใดก็ปูเลขราง
91นี่
ปูโท
อืมโอ้
ตัวนี้นะไอ้สงสัยเลข6นี่
เออ
เลข6 บ่มามันสิเป็นเลข1ก่อน
เออ
โอ
ครับอื
นะ
ม้เอา
มื่อเจ้าผสมบ่ถือกันนะ
โอ
ผสมมาถือ้ติ
อืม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 
คันบ่ถือมันต้องเป็นนั่นนี่เนี่ย
โอ้
เออ
อ่า
ต้องพิจารณาพร้อมนี่ตัว
ครับผม
อื
นี้เนาะ
อืม เอา
ม
ถ้ามันมาถ้ามาตรงๆนี่ก็โอเคถ้ามันมาตัวนี้มันก็
อ่า
เออ
ล่างกันที่เลย
โอ
มันก็ต่อกันที่ตัวนี้ที่เขา
้
ครับ
แล้ว
อ่า
ผมครับ มี91บัตรปี61นะครับเด้อ
อ่า
ในเบื้องต้นเอาไปแค่นี้ก่อน
มา
ครับผม
นั่นทำนั่น้แล้ว
โอ โอ้เอาพี่
ไปหาแม่ย่ามเพิ่นก็ให้ตัวนี้แล้ว
ครับผม
เอา 596 3ตัวได้พี่น้องเด้อตัวมันตรงกัน
ครับ
แต่ว่าปูว่า หลุดปากมาพี่น้อง91ลางเพิ่นว่า
อืม
เนาะพี่น้อง เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับปู่สายเหนือ
หนึ่งนี่มันใจ100%หมดเลย
หือ
เลขหนึ่ง
โอ้หนึ่งอยู่บ่ปู
โอ้หนึ่งมาแรงเลยตีปู
แซงโค้งเลยเลย
โอ้โทษโทษ
มาแรงแซงทางโค้งเลยเนี่ย
โอ
สิ้มาติดวัตถุโตก็ได้แถวซึ่งนี่เลขหนึ่ง
โอ้ติดเบิดได้เลย
ติดได้
15 16 19นี่ตี
แม่น
โอ
โอ้
ครับผม
้ เอารูดเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
รูดแล้ว
น่า
มาติดได้เลยเลย
เออ
15 16 19มีแล้ว
ครับ เอาครับเอาเบื้องต้นไปก่อนเนาะครับ FC ครับผม
ฝากตอน FC ครับผมเนาะปู่สายเหนือครับผมเนาะ
ครับผม
งวด16ตุลาเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆครับผม